นางสาวชนินาถวิลสัน ชื่อเล่นลิซ่า หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ นางสาวระวีวรรณเกิดกลิ่นหอมค่ะ ค่ะ ร้านเช่าชุดออกงานรถเมลช็อปเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
ทำอาหาร มิสแกรนด์พิษณุโลกเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
สิบสองหมายเลขแล้วนะคะ อยู่บนเวที ทั้งหมด ยี่สิบห้า คนนี้ก็ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ครึ่งทางแล้ว ถัดไปค่ะผู้เข้าศาลา ชื่อเล่นความสามารถพิเศษร้องเพลง และงานใบตอง ร้านเฮย่าส่งเข้าประกวดค่ะ อยู่บนชื่อเล่นแตงโม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัม
พิเศษของน้องนะคะ พิธีกรเดินแบบรำไทยค่ะ
ถัดไปหมายเลขสิบเก้าสลัด สัดส่วน สามสิบห้า ยี่สิบหก สามสิบเจ็ด ความสามารถพิเศษรำไทย สมยศควานสปอร์ตส่งเข้าประกวดค่ะ ถ้วยรางวัลค่ะ
ค่ะ และก็รางวัลรองนางนพมาศคนที่สามนะคะ ได้รับเงินสด แปดพัน บาทนะคะ พร้อมถ้วยรางวัลค่ะ
รางวัลรองนางนพมาศคนที่สี่ค่ะ ได้รับเงินสดหนึ่งหมื่นเฮ้ยขอโทษค่ะ ได้รับเงินสด หกพัน บาทรอง
ต่อไป ได้แก่ หมายเลข หมายเลขแปดครับ
นางสาวพันนิพาแถวสุวรรณค่ะ ชื่อเล่นน้องบิว
และหมายเลขสุดท้ายครับที่เข้ารอบ ได้แก่หมายเลข หมายเลขเก้าครับหมายเลขเก้า
ออกมาครบแล้วนะคะสำหรับผู้ผ่านเข้ารอบ สิบ คนนะคะ หกพัน บาท พร้อมด้วย
ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับถ้าลอยกระทงเสร็จแล้วยังไม่อยากกลับบ้านอยากนั่งชื่นชมบรรยากาศวันนี้อากาศเย็นสบายนะครับ
อากาศเย็นค่ะลม หมายเลขสองค่ะ สาวเจนิกาลูกศรน้องออยค่ะ สุดท้ายท่านที่สองได้แก่หมายเลข หมายเลขห้าค่ะ สาวจันทภาอินชมค่ะ ชื่อเล่นน้องมิวค่ะ
ความสามารถพิเศษของน้องรำไทยนะคะ
ถัดไปผู้เข้ารอบได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบสี่ค่ะ สาวธิปการปั่นฝ้ายป่านค่ะ ชื่อเล่นน้องเบลค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดพิษณุโลกเป็นผู้
การหมุนการไหว้ใช่ไหมคะและสุดท้ายค่ะการเกณฑ์การตัดสินก็คือการสัมภาษณ์ไหวพริบปฏิหาริย์ในช่วงห้ารอบคนสุดท้ายอีกสิบคะแนนค่ะ แก่ หมายเลขยี่สิบห้าค่ะ ชุตินัทผู้ระหงค่ะน้องสนุกค่ะ
ศาสนีสภ.เมืองและพลังงานจังหวัดพิษณุโลกเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะคะ
ขอเสียงดังๆขอเสียงดังๆนะสำหรับกองเชียร์อ่า
หนูเห็นเขากลั้นหายใจกันแบบ นี้เลย
เหลือหมายเลขเดียวเท่านั้นครับ
ได้แก่หมายเลข หมายเลขแปดค่ะ สาวพันนิพาแถวสุวรรณน้องฟิวค่ะ
กองบินสี่สิบหกเป็นผู้ส่งเข้าประกวดนะคะ
จะได้ รางวัลอะไร อ่านได้ทุกคนเลยครับอ่านเลย อ่า อ่านแล้วก็เตรียมตอบคำถามให้คิดล่วงหน้าได้เลยครับ โดยเราจะให้หมายเลข
หมายเลขสองนะคะ ชื่อเจนิกาลูกศร ชื่อเล่นชื่อออยค่ะ คำถามนะคะ คุณมีวิธีที่จะร่วมประเพณีลอยกระทงแบบ New Normal อย่างไรบ้าง คุณมีวิธีที่จะร่วมประเพณีลอยกระทงแบบ New Normal อย่างไรบ้างสำหรับตัวออยนะคะ ออยคิดว่า ตอนนี้ การลอยกระทงแบบปัจจุบันนะคะ มันทำให้เกิดน้ำเน่าเสียง่ายขึ้น ถ้า ทุกคนไม่ช่วยกันรักษาความสะอาดอะค่ะ แล้วก็หลังจากจบงานอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยผู้จัดงานอย่างเงี้ยค่ะ สมควรช่วยกัน ทำความสะอาดกระทงที่เราไปแม่น้ำเพื่อไม่ให้น้ำเน่าเสียค่ะสำหรับตัวออยนะคะก็การลอยกระทงแบบ New Normal ก็คือการลอยกระทงออนไลน์ค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดน้ำเน่าเสียด้วย แล้วก็เป็นการลอยกระทงที่ไม่สิ้นเปลืองทรัพยากรหรือเงินของเราด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณน้องออยนะคะหมายเลข
เห็นคนทั่วประเทศได้เห็นว่าจังหวัดพิษณุโลกของเรามีกิจกรรมดีๆแบบนี้ค่ะ มีคำกล่าวอยู่คำกล่าวหนึ่งนะคะว่าคนไทยจะประเทศชาติจะดำรงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อคนไทยรักและสามัคคี และสำคัญไปยิ่งกว่านั้นคือการดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม อย่างเช่นประเพณีลอยกระทงแบบนี้นะคะ ที่ไม่มีประเทศไหนเหมือนเราในโลกค่ะ
เองนะคะเบลมีความคิดเห็นว่าการลอยกระทงในยุคปัจจุบันมันก็จะเปลี่ยนไปตามโลกาภิวัตน์หรือว่าเปลี่ยนไปตามแวดเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมของสังคมนะคะเบลขอใช้ฐานะที่เบลเป็นครู เบลจะอนุรักษ์วัฒนธรรมโดยการที่เราจะออกมาเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชน ซึ่งการอนุรักษ์การอนุรักษ์ประเพณีลอยกระทงให้กลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ เบลจะขอใช้การที่เบลเป็นครูเนี่ยแหละค่ะอนุรักษ์เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนออกมา ร่วมกับกิจกรรมทางจังหวัดและทางโรงเรียนสืบสานให้เยาวชนเนี่ยได้เห็นว่าการที่บ้านเราเนี่ยค่ะมีวัฒนธรรมประเพณีแบบนี้เราควรที่จะ รักษาไว้แบบไหนเพราะฉะนั้นการอนุรักษ์วัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีของงานลอยกระทงแบบดั้งเดิมก็จะไม่หายไปไหนอยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีหรือว่าถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นอย่างถูกต้องแล้วหรือยังค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ สนุกค่ะ จุตินัทผู้โลหงค่ะ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ ชั้นปีที่สามสาขาการตลาดนะคะ คำถามที่น้องสนุกได้นะคะ ก็คือในฐานะที่คุณเป็นนางงามนพมาศคุณมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับการกำจัดขยะ อันเกิดจากการลอยกระทงของประชาชน ก็น้องสนุกก็ขอ ชวนรณรงค์นะคะ ให้พี่น้องเก็บขยะเพื่อ ในอนาคตประเพณีลอยกระทงของเราจะได้สืบสานต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องบิวนางสาวปณิภาแถวสุวรรณ อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ คำถามที่น้องบิวได้นะคะ นางนพมาศมีความสำคัญอย่างไรต่อประเพณีลอยกระทงค่ะ ค่ะ ต้นกำเนิดการประเพณีลอยกระทงมาจากท้าวศรีสุรารักษ์ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ประดิษฐ์กระทงคนแรกทำให้เรามีประเพณียาวนานมาถึงทุกวันนี้ค่ะ ประเพณีลอยกระทงทำให้เรา ช่วย ขออภัยค่ะ ประเพณีลอยกระทงทำให้เรามีประเพณีมาถึงทุกวันนี้แล้วก็สามารถ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยการประดิษฐ์กระทงทำจากใบตองขึ้นมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะตรงใจ พวกเราหรือไม่ ขณะเดียวกันระหว่างที่พม่างานลอยกระทงสองแควและอดีต จังหวัดพิษณุโลก สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ครับได้แก่
ได้รับรางวัลเงินสด หกพัน บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลค่ะ
รางวัลมาเลยครับรางวัลมาเลยครับรองชนะเลิศอันดับสี่ครับ รางวัลเงินสด
หกพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ
ได้แก่หมายเลข หมายเลขแปดครับหมายเลขแปด
น้องบิวค่ะนางสาวพันนิพาแถวสุวรรณค่ะ ได้รับรางวัลเงินสด แปดพัน บาทพร้อมด้วยรางวัลค่ะ
ได้แก่หมายเลข เลขยี่สิบห้าครับ
น้องสนุกค่ะนางสาวจุ
Five นะคะ
ได้รับรางวัลเงินสด แปดพัน บาทพร้อมด้วยรางวัลค่ะ
เลิศอันดับสอง
ได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทพร้อมด้วยรางวัลค่ะ
ได้แก่หมายเลข หมายเลขสองครับ
นางสาวเจนิพาลูกศรน้องออยค่ะ ขอ
คือหมายเลข
Uh, this second runner-up number two.
อ่าเหลือแค่สองหมายเลขครับซึ่งจะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ
หมื่นห้าพัน บาทพร้อมด้วยรางวัลค่ะ
เมื่อวานนี้
และสายสะพายด้วย
เมื่อวานนี้สองคนสุดท้ายอย่างเนี้ยพอหนูน้อยโนมาพอ
จับมือกัน
เขาจับมือกันแล้วเขาก็นั่งลงนะฮะ แต่วันนี้ไม่ได้นั่งนะฮะไม่ได้นั่ง งานลอยกระทงสองแควและอดีตจังหวัดพิษณุโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับได้แก่หมายเลข ได้แก่หมายเลข เอาดิเอาเอาที ได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบสี่ครับ
นางสาวทิติการสร้อยป่านค่ะน้องเบลค่ะ
ได้ สิบสี
ได้รับรางวัลเงินสด
่
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมด้วยรางวัลและสายสะพายค่ะ
นั่นหมายถึงนั่นหมายว่าหมายความว่านะครับหมายเลขห้านะครับได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ
นางสาวจันนภาอิ่มชมน้องนิวนะคะรองอันดับหนึ่ง ได้รับรางวัลเงินสด
เดี๋ยว
หนึ่งหมื่นสองพัน บาทพร้อมด้วยรางวัลค่ะ
เดี๋ยวรอรับ รางวัลให้เรียบร้อยแล้วให้ท่านบันทึกภาพกับผู้เข้าประกวดให้เรียบร้อย นะครับ
รางวัลยังไม่หมดใช่ไหมคะพี่เลีย
ยังไม่หมดยังไม่หมดครับมารอแล้วอยู่ด้านข้างเวทีแล้วนะครับ สาวสวยชุดดำ
ค่ะจันนภาอิ่มชมค่ะ กรรมการทั้งห้าท่านนะคะร่วมบันทึกภาพกับสาวงามในช่วงท้ายด้วยนะคะ
ครับ และหมายเลขที่สองครับหมายเลขห้า
จะได้รับบัตร
และหมายเลขสองครับ
จะได้รับบัตรกำนัล เจ็ดพัน บาทค่ะ
หมายเลขสอง และหมายเลขยี่สิบห้า
จะได้รับมูลค่า ห้าพัน บาทค่ะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับสปอนเซอร์นี้ตั้งอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนวัดจันทร์ตะวันออกนะคะให้บริ
ครู่นะครับเดี๋ยวคณะกรรมการรอสักครู่ครับ
ย้อนยุค
ย้อนยุคแบบแบบเขาเรียกอะไรขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณ ท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกท่านนายกบุญทรงแทนทัน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะหมายเลขสิบสี่นะคะเบลนางสาวการท่ายป่านค่ะก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะคะมาประกวดนางนพมาศในเวทีของจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็ ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณนะคะทางจังหวัดพิษณุโลกนะคะที่จัดงานดีๆแบบนี้นะคะให้พวกเราเนี่ยได้อนุรักษ์แล้วก็ได้สืบสานค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากนะคะก็ตื่นเต้นมากที่ที่ได้ประกวดแต่ว่าก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็ดีใจมากกับรางวัลที่ได้รับค่ะยังไงก็ขอฝากให้ทุกคนอนุรักษ์ประเพณีของลอยกระทงนะคะบ้านเราไว้ตลอดไปค่ะ